กิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรื่องไข่ลอยน้ำ อุปกรณ์ในการทดลอง ไข่2ฟอง แก้ว2ใบ น้ำ เกลือ ช้อน ขั้นตอนในการทดลอง
ให้เด็กๆเทน้ำลงในแก้วใบที่1และแก้วใบที่2ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆตักเกลือ5ช้อน ใส่ลงไปในแก้วใบที่ 2
1 2 3 4 5
เมื่อตักเกลือเสร็จแล้วให้เด็กๆใช้ช้อนคนเกลือกับน้ำให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเสร็จแล้วให้เด็กๆนำไข่มาใส่ในแก้วใบที่1เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ จากนั้นนำไข่มาใส่ในแก้วใบที่2เด็กๆเห็นไหมคะว่าไข่2ฟองนี้เป็นอย่างไร
ใช่แล้วค่ะ ไข่ที่อยู่ในน้ำเปล่าจะจม ส่วนไข่ที่อยู่ในน้ำผสมเกลือจะลอย สรุปผลการทดลอง ไข่ที่ใส่ลงไปในน้ำเปล่า ความหนาแน่นของไข่ไก่จะมากกว่าความหนาแน่นของน้ำ น้ำจึงไม่สามารถพยุงไข่ไก่ให้ลอยได้ ส่วนไข่ไก่ที่ใส่ลงไปในน้ำที่มีเกลือผสม เมื่อเราใส่เกลือลงไปในน้ำ ก็จะทำให้น้ำที่ผสมเกลือมีความหนาแน่นและเข้มข้นมากกว่า จึงทำให้ไข่ของเราลอยขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ